ปลาค่อยๆราดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหม สีเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดไหมน่ากินมาก
สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรครับหรืออยากสอบถามปัญหาต่างๆนะครับหรืออยากพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถเข้ามาที่ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถาม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
อ่าก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนะครับอันนี้ก็ตั้งน้ำมันนะครับเตรียมทอดปลาทูเนาะปลาทูผมก็เนี่ยใช้ปลาทูสดนะครับเห็นไหมเนี่ยดูที่มันแบบตาใสๆนะครับแล้วก็เอามาบั้งนิดหน่อย แบบนี้นะครับก็ เลือกขนาดตามชอบนะครับแต่ว่า อย่าใช้ตัวใหญ่มากนะครับเพราะว่าทอดมันจะไม่ค่อยกรอบนะครับล้างทำความสะอาดเอาไส้ออกให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ผมก็ เรียบร้อยแล้วให้ที่ร้านเขาจัดการให้นะครับ น่ากินมากเวลาทอดปลาทูที่เป็นปลาทูแบบเนี้ย เอ่อไม่ต้องรอน้ำมันร้อนมากนะครับ ให้แค่พอร้อนแล้วเราก็ ใส่ลงไปเลย เพราะว่าถ้าน้ำมันร้อนมากนะครับจะทำให้ท้องปลา อาจจะไม่สวยได้นะครับ อ่านี้ผมก็จะทอดทีละสองตัวนะครับทอดไปเรื่อยๆนะครับ อ่าหลังจากทอดไปเรื่อยๆนะครับปลามันเริ่มเหลืองก็ กลับด้านสักหน่อยนะครับ ถ้าใครแบบว่าเอ่อชอบทอดน้ำมันแบบท่วมๆก็ได้นะ เห็นไหม ท้องปลาไม่แตกเลยนะครับ สวยงาม ทอดไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะหลังจาก ทอดปลาทูนะครับจน เหลืองสวยได้ที่นะครับนะ ถ้าใครชอบกรอบกว่านี้ก็ ทอดนานกว่านี้ก็ได้นะครับ ผมว่าประมาณนี้พอแล้วเพราะ ถ้านานไปบางทีเนื้อปลาทูมันจะแข็งมากนะครับนะ ก็ เอาขึ้นนะครับพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทอดที่เหลือให้หมดแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำ น้ำปลาราดปลาทูทอดน้ำปลาแล้วก็น้ำจิ้มกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เนื่องจากวันนี้ผมจะใช้เป็น น้ำตาลทรายนะครับ ประมาณห้าช้อนชานะครับ ผมก็จะตั้งไฟนะครับ แล้วผมก็เตรียมน้ำปลานะครับน้ำปลานี้ผมเตรียมไว้ ประมาณห้าช้อนโต๊ะนะครับ ก็เป็นน้ำปลาหอยเสียบนะครับใคร ไม่มีก็ใช้น้ำปลาธรรมดาก็ได้นะครับ ก็ รอให้ น้ำตาลเขาละลายก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะปล่อยเขาไว้เลย อ่ะรอให้น้ำตาลนะครับค่อยๆละลายแบบนี้นะสังเกตไหมเห็นไหมเขาจะค่อยๆละลายนะครับ ให้เขาละลายนิดเดียวพอนะดูให้มันขอบๆมันเป็นสีน้ำตาลนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปเลย ทีนี้จะทำให้ตัวน้ำตาลนะครับของเราหอมแล้วก็น้ำปลาของเราก็จะมี กลิ่นหอมเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ แต่ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะระวังมันล้นนะครับจากนั้นก็เติมพริกไทยนิดหน่อยนะครับใส่ตามความชอบนะ จากนั้นผมจะเติมน้ำเปล่านะครับ แค่สองช้อนโต๊ะนะครับ ต้องบอกว่ากลิ่นเนี่ยหอมมากๆนะครับ อันนี้ก็รอให้น้ำตาลเขาละลายหมดก่อนนะครับ ผมจะเติม น้ำเปล่าอีกนิดนึง แล้วก็เติม น้ำตาลอีกหน่อยนึงนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยหวานนะครับ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ ตัวน้ำปลาด้วยนะครับว่าน้ำปลาของเรามัน เค็มจัดขนาดไหนนะครับ ให้มันออกแบบว่าหวานๆนะครับเค็มๆเนาะ เราไม่ต้องเค็มจัดมากเพราะว่าตัวปลาทูบางทีมันมาจากทะเลมันก็มีรสเค็มนิดหน่อยแล้วนะครับ พอปล่อยเดือดแบบนี้นะครับน้ำตาลละลายดีแล้วก็เร่งไฟอีกนิดนึงนะครับ ผมก็จะ ปิดไฟเลยนะครับ อ่ะจากนั้นก็มาทำน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มวันนี้ก็ง่ายๆนะครับคือใช้วันนี้ผมใช้พริกเขียวประมาณสามสิบเม็ดนะครับพริกแดงประมาณห้าเม็ดนะครับแล้วก็กระเทียมเนี่ย ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะครับใช้กระเทียมไทยเนาะไม่ต้องปอกเปลือกนะครับจะใช้เป็นกระเทียมจีนก็ได้นะครับ ใครจะเปลี่ยนพริกเขียวเป็นพริกขี้หนูสวนก็ได้นะครับนะ แล้วก็ที่ผมใช้พริกสองอย่างเพราะว่าสีสันจะได้สวยงามนะครับใครชอบสีเขียวอย่างเดียวก็ใช้สีเขียวอย่างเดียวนะครับจากแล้วก็ ผมจะใส่ น้ำตาลนะครับลงไป ประมาณสามช้อนชานะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับอันนี้บีบไปก่อนเลยเนาะ เราบีบให้แค่แบบว่า พอเอาไปปั่นได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะใช้การปั่นเลยนะ เพราะว่า จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ใช้เครื่องปั่นแป๊บเดียว ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากนะครับ หรือใครจะโขลกก็ได้นะครับ แต่โขลกก็ จะเสียเวลา นิดหน่อย อันนี้เราบีบลงไปให้มันพอปั่นได้ก่อนนะครับ แล้วก็ที่เราใส่มะนาวไปก่อนด้วยส่วนหนึ่งอ่ะ คือเวลาเราปั่นอ่ะพริกมันจะสีสวยนะครับ มะนาวผมใส่ไปประมาณสามลูกนะครับ แล้วก็น้ำต้มแล้วนะครับ ประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ มันก็จะท่วมพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปปั่นก่อนนะครับ อ่ะก็หลังจากปั่นมานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหม สีเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดไหม น่ากินมาก อันนี้ผมใช้เครื่องปั่นแบบ hand blender นะครับ มันแบบ สะดวกดี ปั่นปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดได้แหละ จากนั้นผมก็จะเติมน้ำปลานะครับ ประมาณหกช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลาเนาะ ปรับรสได้ตามความชอบนะครับนะ ก็จะได้ น้ำจิ้มแบบนี้นะครับเห็นไหม อ่ะหลังจากที่ทอดปลาทูเสร็จนะครับเราก็มาเรียงใส่จานแบบนี้ แล้วก็ น้ำราด ปลาทอดน้ำปลานะครับ ส่วนนี้ใช้ราดปลากระพงได้ปลานิลก็ได้นะครับ หรือจะปลาทูแบบนี้ก็ได้นะครับ สังเกตว่าพอมันเย็นนะครับ มันจะแบบ ข้นเหนียวขึ้นอีกนะ แล้วก็มาราดนะครับ ปลาค่อยๆราดนะครับ ราดไปให้ทั่วนะครับ อ่าก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับปลาทูทอดราดน้ำปลานะครับ เรามาลองชิมกันดูนะครับ อืมปลานี่คือแบบ ยังมีความกรอบอยู่นะ นี่ค่ะผมทอดไว้สักพักละ เดี๋ยวผมชิม เนื้อปลากับตัวน้ำปลาก่อนนะครับ ว่ารสชาติเป็นไง อืม ตัวปลาทูนะครับ มีความกรอบนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับกรอบมากนะครับ นะกินกับตัวน้ำราดที่แบบเค็มๆหวานๆนะครับ อร่อยมาก นะเนี่ย เดี๋ยวจิ้มกับน้ำจิ้มดูเนาะ อืมอร่อยมาก น้ำจิ้มแบบว่า น้ำจิ้มตัวเนี้ยคือแซ่บมากกินคู่กันแล้วคือแบบ ลงตัวมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่แนะนำให้ลองไปทำตามดูนะครับ เป็นอีกแล้วก็ง่ายมากๆนะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ